สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการ random นะคะ อ่านตามหน้าไพ่ที่เปิดได้เลยนะคะ พลังงานเป็นการ random นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ แต่ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการกด Super Thanks เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ หัวข้อ random ของเราในวันนี้นะคะ เขาชอบคนแบบไหนนะคะ คนคุยคนที่คุณนึกถึงคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ วันนี้จะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ Divine Celestial นะคะทาโร่นะคะ เป็นไพ่ของความศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์นะคะ ซึ่งไพ่สำรับนี้นะคะจะเป็นผู้หญิงหมดเลยนะคะอืมจะเป็นผู้หญิงทั้งคิงทั้งอัศวินนะคะ ซึ่งสื่อถึงความพิเศษที่เป็นการนำทางชีวิตที่อ่อนโยน แต่ก็มีแต่ความชัดเจนแล้วก็หนักแน่นนะคะ แล้วก็สื่อถึงการเคารพตัวเองนะคะ การเคารพในตัวของตัวเองนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ขอสักสิบใบนะคะอืม ว่าไพ่จะสื่อออกมาว่าเขาชอบคนแบบไหนนะคะ Nine of Coins นะคะ อัศวินเหรียญนะคะ Four of Swords นะคะ Seven of Cups The Fool นะคะ Three of Swords นะคะ อัศวินดาบ Queen of Swords นะคะ King of Cups แล้วก็ Eight of Cups นะคะ ขอใต้สำรับสักสี่ใบนะคะ Page of Coins นะคะ High Priestess นะคะ แล้วก็สองไม้นะคะ แล้วก็หนึ่งเหรียญนะคะ สำหรับธาตุราศีนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกได้เลยนะคะ ถ้าราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้นะคะ มีธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ดินน้ำลมไฟมาครบหมดเลยนะคะ ตามหน้าไพ่ถามว่าเขาชอบคนแบบไหนนะคะเก้าเหรียญใบแรกเลยนะคะ เขาชอบคนที่ดูมั่นอกมั่นใจนะคะ คือมั่นใจในตัวเองนะคะ มีเสน่ห์แบบที่ไม่ต้องพึ่งพาใครมากนะคะ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองนะคะ แต่ก็มีความสงบแล้วก็ดูดูเหมือนแบบว่ามีคุณค่าในตัวเองนะคะ เป็นตัวของตัวเองนะคะ คือเขาชอบคนที่ยืนหยัดได้ด้วยตัวเองนะคะ แบบเหมือนแบบ ยืนได้ด้วยลำแข้งลำขาของตัวเองนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบไปอวดหรือว่าไปข่มใครนะคะ เขาชอบคนแบบนี้นะคะ และต่อด้วยอัศวินเหรียญนะคะ เขาชอบคนที่มีนิสัยจริงใจนะคะ จริงใจแล้วก็เป็นคนที่ ค่อยเป็นค่อยไปไม่เร่งไม่รีบนะคะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะคะ มีความมั่นคงแต่ก็ไม่หวือหวานะคะ แล้วต่อด้วยสี่ดาบนะคะ ซึ่งหมายถึงว่าเขาชอบคนที่ให้พื้นที่กับเขาได้พักใจบ้างในบางครั้งนะคะ แล้วก็มีความเข้าใจเขาในบางครั้งที่เวลาเขานิ่งๆเงียบๆหรือว่าถอยไปนะคะ ถอยไปในที่นี้บางทีเขาอาจจะถอยไปอยู่กับตัวเองบ้างนะคะ เขาเขาชอบคนที่ เป็นความสัมพันธ์ที่ให้พื้นที่ให้ความเป็นส่วนตัวเขาบ้างนะคะ ไม่เร่งรีบไม่กดดันเขามากเกินไปนะคะ คนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจนั่นเองนะคะ แล้วต่อด้วยเจ็ดถ้วยนะคะ เขาชอบคนที่มีความฝันนะคะ มีภาพมีจินตนาการมีโลกส่วนตัวบ้างนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์แบบหลายด้าน จนเขารู้สึกว่าเขาจะเลือกคุณนั่นเองนะคะ คือเขาชอบคนที่มีมีความฝัน มีความชัดเจนนะคะ แล้วสามดาบกับอัศวินดาบนะคะ ซึ่งหมายถึงว่าเขาชอบคนที่ตรงไปตรงมานะคะ มีแต่ความจริงใจนะคะ ตรงไปตรงมาแบบที่ไม่ได้ทำร้ายจิตใจใครนะคะ คือไม่ได้ใช้คำพูดที่แรงๆนะคะ เป็นคนที่ใจดีนะคะ คนที่พร้อมพูดคุยกันโดยที่แบบว่าไม่ปิดบังไม่ซ่อนเร้นนั่นเองนะคะ เป็นคนที่ชัดเจนนั่นเองนะคะ ราชาถ้วยนะคะ ราชาถ้วยสำหรับนี้นะคะ เหมือนที่บอกก่อนหน้านี้ว่าเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นผู้หญิงที่ มีความอ่อนโยนแต่ก็มีความเด็ดขาดนะคะ คือเขาชอบคนที่ อบอุ่นเข้าใจเขานะคะ เป็นคนที่รักตัวเองเป็นดูแลคนอื่นก็เป็นนะคะ ดูอ่อนโยนแต่ว่าเข้มแข็งในเวลาเดียวกันนะคะ อืม แล้วต่อด้วยแปดถ้วยนะคะ ใบสุดท้ายนะคะแปดถ้วยนะสื่อถึงว่าตัวเขานะชอบคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะหยุดหรือ เมื่อไหร่ควรที่จะถอยออกมาจากสิ่งที่มันไม่ใช่จากสิ่งที่ทำให้ตัวเองเจ็บนะคะ คือเขาชอบคนที่มีสติไม่ไม่ดราม่ากับทุกเรื่องนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักตัวเองเป็นนะคะ เขาชอบคนที่ คือเขาชอบผู้หญิงที่ดูแลตัวเองรักตัวเองแล้วก็ครอบครัวดูแลคนอื่นไปด้วยนั่นเองนะคะ เขาจะตกหลุมรักมากๆเลยนะคะ แล้วใต้สำรับนะคะมีหนึ่งเหรียญ สองไม้นะคะ High Priestess นะคะ แล้วก็เด็กถือเหรียญนะคะ ไพ่ใต้สำรับนะคะ บ่งบอกถึงตัวตนของคนที่เขาชอบที่สุดนะคะสองไม้เขาชอบคนที่มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนนะคะ รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร เป็นคนมีเหตุผลไม่โลเลนะคะ แล้วมี High Priestess นะคะ เขาหลงคนที่มีเสน่ห์แบบลึกลับนะคะ เข้าใจอะไรโดยที่ไม่ต้องพูดเยอะนะคะ คนที่มี inner แรงนะคะ ฉลาด เขาจะยอมแพ้กับคนที่เดาใจเขาได้นะคะ แล้วมีเด็กถือเหรียญนะเด็กถือเหรียญกับหนึ่งเหรียญนะคะ เขาชอบคนที่รักจริงนะคะ ซื่อๆแต่มีความจริงใจนะคะ มีความรู้สึกที่ค่อยเป็นค่อยไป แต่มีแต่ความจริงใจนะคะ คนที่พร้อมจะสร้างอนาคตด้วยกันกับเขาอย่างมั่นคงนะคะ เดี๋ยวขอถามไพ่นะคะว่าเขานะรู้สึกยังไงกับคุณคะ ขอสักสามใบนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะแปดเหรียญ แล้วก็สามถ้วยนะคะเขารักคุณนะคะแต่จะเป็นความรักที่ไม่ได้หวือหวานะคะเป็นรักที่ค่อยๆเติบโตจริงใจนะคะและเขาตั้งใจที่จะพยายามสร้างความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะค่อยๆสร้างเพื่อไปสู่ความมั่นคงนะคะเขานะอบอุ่นทุกครั้งที่ได้คุยได้เจอคุณนะคะนะมีความรู้สึกที่คุณนะทั้งเป็นเพื่อนเขานะคะทั้งเป็นคนพิเศษที่อยู่ในใจเขาเลยนะคะคือคุณมีทั้งความเป็นเพื่อนมีทั้งความเป็นคนพิเศษในคนคนเดียวกันสำหรับเขานะคะเขารักคุณนะคะก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะทุกคนสั้นๆกระชับแบบนี้เลยนะคะก็ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะพลังงานไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้นะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังมากๆเลยนะคะเจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าคลิปหน้านะคะขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ